สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton five ครับ วันนี้ครับผมจะมานำเทคนิค ที่ แทบจะหาคนบอกไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่มีใครที่จะมาบอกเทคนิคอะไรแบบนี้นะครับ วันนี้ผมจะพานำเทคนิคมาให้ดูนะครับว่า เฮ้ยมันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรออย่างนี้นะครับ ก็คือเทคนิคแรกนะครับ เราจะสร้าง ตัว LIFF ด้วย LINE Chatbot นะครับ และในเทคนิคต่อมานะครับ เราจะใช้ Flex ที่ได้จาก LIFF นะครับ เป็นการแชร์ Flex ออกไปนะครับ แล้ว Flex นั้นเข้าไปใน LINE Chatbot แล้วไปเรียกเมนูจากฝั่งของ Manager ออกมา ใช้งานเป็นแบบเมนู ที่อยู่ในฝั่ง Manager นะครับ หลุดออกมาโชว์ให้เราเห็น เหมือนคล้ายๆเหมือนเราใช้ keyword เรียกอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เราจะใช้ LIFF ในการทำเดี๋ยวดูนะฮะ เทคนิคแรกนะ ผมจะเอา LIFF ก่อนนะครับทำ LINE Chatbot เรียก LIFF ออกมา อ่ะ ในที่นี้นะครับผมจะทำแบบนี้นะครับ เบื้องต้นนะ ผมจะใช้ LIFF คือเรียกคำสั่งตรงหัวมันก่อนว่าฉันกำลังจะเรียก LIFF ออกมา ซึ่งใน LIFF นี้นะครับ มันก็จะมีบอกว่าให้คุณทำอะไรบ้างตามเงื่อนไขนะ ผมก็ใส่เงื่อนไขของผมลงไป คือผมจะใส่ภาพไปก่อน จากนั้นผมก็ไปเรียก เมนู action ให้เขาคลิกนะครับ และผมก็จะไปตั้งชื่อปุ่มนะครับ ผมก็อาจจะเขียนว่าคลิกก็ได้ คลิก อ่า โอเค แล้วก็ตรงแถบบาร์นะครับ ผมจะใช้คำว่าเมนู นี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ title มันผมบอกว่าโปรดเลือก เมนู ตามนี้ อ่า ผมเอาแค่นี้ เสร็จแล้วนะครับ ผมกดส่งเข้าไปนะทำให้ LINE Chatbot นะครับ ไป create งานออกมาโดยออกมาเป็นตัวที่เรียกว่า LIFF นะครับ ซึ่ง LIFF เนี่ยผมก็ไม่อยากที่จะให้เห็นคนเห็นนะครับว่าลิงก์ของ LIFF นั้นคืออะไรนะครับ ผมก็ทำการ ให้ลิงก์ LIFF เนี่ยถูกซ่อนเข้าไปอยู่ใน ตัวที่เป็นปุ่มของ Quick Reply คราวนี้ในเงื่อนไขของผมที่ผมทำเอาไว้นะครับ ก็คือ Quick Reply เนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการแชร์ Flex นะครับ นี่คือเทคนิคต่อไปนะครับ ในการที่จะคลิกปุ่มขึ้นมานะครับ จากนั้นมันจะทำการแชร์เอฟเฟกออกไป ซึ่งเฟกตัวนี้ที่กำลังจะแชร์ออกไปนะครับ ผมขอส่งมาที่บอทนะครับ แล้วกดแชร์ออกไปให้ดูปุ๊บ พอเรากดแชร์ไปเสร็จแล้วนะครับ สังเกตไหมฮะ เราเอา LIFF วางลงไปเฉยๆนะครับ นี่คือนี่คือ Flex นะครับ Flex จากตัวตัว LIFF ที่เราโยน Flex มันลงไปนะครับ จากนั้นนะครับ มันไปเรียกการทำงานของฝั่งที่เป็น Manager ออกมา นี่ เทคนิคนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่า ผมไม่แน่ใจนะว่ามีใครบอกบ้างหรือยังนะครับ แต่จากที่ค้นๆดูแล้วนะ ก็ยังไม่มีใครบอกนะครับ ในเทคนิคนี้เนี่ย ถ้านึกภาพนะครับ เอาไล่ตั้งแต่จังหวะแรกของผมก่อนก็คือ ผมเป็นสายที่จะขี้เกียจมากในการที่จะไปสร้าง LIFF อะไรพวกนี้นะครับ ผมก็เลยไป create LIFF ขึ้นมา โดยใช้เงื่อนไขต่างๆ ที่เราอยากจะมาเติมแต่งให้ LIFF เนี่ยมีความสามารถมากขึ้น คราวนี้นะครับไอตัว LIFF เนี่ยมันก็ทำการแชร์ ถ้ามองในมุมของการจะเอาไปประยุกต์ต่อนะครับ สมมุติว่าตัวลิงก์เนี่ยนะครับ ตัวแชร์เนี่ย ผมทำแชร์ออกไปเป็นกิจกรรม อ่าผมก็ไปส่งไปส่งหาเพื่อนนะครับ สมมติว่าผมไปส่งหาเพื่อนคนหนึ่งปั้งเข้าไปนี่ พอผมส่งไปหาเพื่อนนะครับ เพื่อนเขาได้รับปุ๊บประมาณนี้ เพื่อนเขาก็จะได้เฟกตรงนี้มานะครับเขาทำกิจกรรมไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ให้เขาทำกิจกรรมแล้วเขาก็เราก็จะบอกเขาว่าให้แชร์กลับเข้ามานะครับ ในตัว LINE OA ของเรานะครับ เพื่อไปได้เมนูลับบางอย่างออกมานี่ประมาณนี้ พอเรากดคลิกแชร์เข้าไปทีนึงนะ เราก็กดส่งเข้าไปในบอทนะ เพื่อให้รู้ว่าเมนูลับที่เรากำลังจะเตรียมโผล่ออกมาเนี่ย มันคือเมนูอะไรบ้างนี่ เดี๋ยวนะครับ ผมกลับไปที่เป็นไงฮะ กลับไปที่ที่ที่ตัวบอทนะ เมื่อกี้เราแชร์ออกไปเข้าไปในบอทใช่ป่ะครับ ตอนนี้ประมาณนี้พอส่งไปแล้วเห็นไหมฮะ ตัวตัวที่เป็นฝั่งเมนูของฝั่ง Manager นะครับ มันก็วิ่งออกมานั่นเองนะครับ แล้วคำถามก็คือว่ามันวิ่งออกมาได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูเฉลยนะครับ วันนี้ผมจะเอาเทคนิคตรงนี้นะครับ มาให้ดูแล้วเพื่อนๆลองไปต่อยอดและประยุกต์ในการทำงานดูนะครับ ว่ามันมีความเจ๋งยังไงอย่างบางอย่างนะ เมนูบางอย่างเราไม่อยากที่จะมีคำออกมาให้เห็นนะครับ ว่าคำนั้นอ่ะมันเป็นคำว่าอะไร แล้วเราก็จะไปเรียกของฝั่ง Manager ด้วยนะ ไม่ได้เรียกจาก webhook จากอะไรก็แล้วแต่นะ เอาจาก Manager เลยเนี่ยเรียกออกมาอย่างเงี้ย ความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะว่าไอสิ่งที่มันออกมา มันออกมาได้ยังไงนะอ่ะเดี๋ยวผมถอยกลับไป เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวที่เป็น เอ่อ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนนะ ตัวที่เป็น Flex Simulator นะเดี๋ยวนี้ ปึ้งเข้าไปเนาะ ตอนที่เราเข้ามาในการออกแบบนะ อ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปก่อนปึ๊บ ในการออกแบบ Flex เนี่ย เวลาที่เราทำ LIFF เราก็จะมาออกแบบฝั่งที่เป็นตัวที่เป็น Flex Simulator ใช่ไหมเราก็ออกแบบของเราปกติเลย แต่พอตอนที่เราออกแบบเนี่ย เราจะได้โค้ดแค่แบบนี้ขึ้นมานะ นี่ ตัวโค้ดที่เป็นแบบจุดเริ่มต้นของมันเลยคือ type แล้วก็ bubble เลยนะครับ ซึ่งมันจะขาดส่วนหัวของ Flex ดังนั้นไอ้ส่วนหัวของ Flex เนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูส่วนหัวของ Flex นี่ อ่า ผมเข้า Document ก่อน จากนั้นผมก็มาเลือกที่ Messaging เอ พี ไอ อ่า เข้าไป Messaging เอ พี ไอ อีกทีนึง จากนั้นนะครับเราก็เลื่อนลงมาจนถึงฝั่งที่เป็น Message Object นะครับ กดโชว์ พอกดโชว์เสร็จปุ๊บมันก็จะมีเงื่อนไขต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปไถลงไปเกือบล่างๆเลยนะ น่าจะอยู่แบบล่างเกือบล่างสุดเลย ถอยลงไปเลื่อนไปจนถึงคำว่า Flex Message นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าด้านข้างมองเห็นไหมอ๋อไม่เห็นนะ มันไม่เหมือนเปิดคอมนะ ถ้าเปิดคอมเราก็จะเห็นเกือบหมดเลยนะ อ่า template แล้ว อ่า นี่แหละอ้าวนี่ก็ยัง template อยู่ เดี๋ยวหา Flex ก่อน ค่อนข้างเยอะมากอ่าเจอไหมเจอไหมใช่ Flex หรือเปล่า อ่า นี่ไง โอเค ตัวนี้นะ ตัว Flex นะครับ ซึ่งสังเกตนะ ตรงที่เป็น type นะครับ ตรงที่ bubble เนี่ย ส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวของ Flex เนี่ย คือส่วนที่มันไม่มีออกมา แล้วไอ้ตรงส่วนหัวนี่แหละ มันมีความสำคัญตรงไหนหรือเปล่าครับที่สามารถที่จะไปเรียกการทำงานของฝั่ง Manager ได้ นี่ก็คือคำนี้ นี่ผมซูมให้ดู นี่ไงคำนี้เลยนะ A L T นะ แล้วก็ T E X T เนี่ย ไอ้คำนี้แหละ มันทำให้สามารถที่จะไปเรียกเมนูจากฝั่ง Manager ออกมาได้นั่นเอง อย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับเนี่ยคำนี้นะ ในตรงเนี้ยผมเติม keyword บางคำนี้ออกไปแทนคำว่า this is a flex message นั่นเอง เราอยากจะให้ตัวตัว Flex นะครับ มันหล่นออกมาปึ้งแล้วก็ให้ตัวที่เป็นฝั่งของตัว Manager ที่เป็นไม่ว่าจะเป็น card message หรือว่า video message หรือแม้กระทั่ง list message นะครับ ก็สามารถที่จะดึงออกมาได้จาก Flex นี่เอง ก็คือตัวนี้แหละ เป็นตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นบั๊กหรือเป็นอะไรนะ แต่มันสามารถที่จะเอา Flex ไปเรียกพวกนี้ออกมาได้ด้วย อย่างที่เมื่อกี้ที่เห็นนะครับ นี่คือตัวนี้นะ ย้ำๆเลยนะ นี่ตัวนี้ มันจะเป็นตัวที่เวลาสมมติว่าเราแชร์ Flex ออกไปหรือเราส่ง Flex ไปปุ๊บ หรือเรา broadcast ไปด้วย Flex นะครับ แล้วเขายังไม่ได้กดเข้าไปอ่ะ เขาจะเห็นไอ้ข้อความตรงตรงก่อนที่จะคลิกเข้าไปในแชทอ่ะนะ นั่นแหละ อันนี้ก็คือคำจากตรงนี้แหละไอ้คำว่า this is flex เนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็น keyword ที่เราจะไปร่วมใช้กับตัวฝั่ง Manager อย่างคำเมื่อสักครู่นี้อ่ะผมจะกลับไปที่บอร์ดผมนะปึ๊บกลับมาที่บอร์ดของผมปึ้งเข้ามานี่เลยเห็นไหมตัวตัวนี้นะ keyword ของผมคือคำว่าเมนูนั่นเองนี่ผมพิมพ์คำว่าเมนูปึ๊บมันก็จะหล่นโผล่ออกมานั่นเองครับนี่ตรงนี้เลยเห็นไหมปึ๊บผมใช้คำว่าเมนู ซึ่งเมนูอันนี้มันไปอยู่บนแท่นของการเตือนอ่ะเดี๋ยวผมลองแชร์ให้ดูนะอ่ะปึ๊บนี่ผมจะผมจะแชร์ให้ดู แชร์เสร็จแล้วก็เข้าไปส่งให้ตัวเองนะ ไปส่งเข้าไปที่บอทก่อนอ่ะส่งเข้าไปที่บอทแล้วผมถอยหลังกลับไป ก่อนที่จะเข้าบอทเห็นไหมครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะ ตรงนี้ มันซูมไม่ได้นะ เดี๋ยวผมซูมให้ในช่องใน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 คลิปแล้วกันนะ นี่จะประมาณนี้เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นคำว่าเมนูรอไว้เลยนะครับ นั่นก็คือ keyword หนึ่งคำที่เราไปเรียกตัวที่เป็น message ตัวการ์ด message ออกมานั่นเองนะครับ ใช้ร่วมกันกับฝั่งของตัว Manager ด้วย ถ้าคนที่ได้เข้ามาเรียนกับผมนะครับ ผมจะให้ทำการทำงานของ LINE Chatbot เนี่ย ให้เราทำงานถึง สอง ส่วนก็คือเราทำงานของฝั่ง Manager ด้วย และก็ฝั่งของ Develop ด้วย เราจะได้รู้สึกว่าเรามีของเราต้องใช้ให้คุ้มนะครับ อย่าไปปิดเหตุการณ์อะไรพวกนั้นออกไปนะครับ เหมือนการเสียโอกาสเลย และนี่ก็เป็นหนึ่งเทคนิคนะครับ ที่สามารถที่จะเอาคำเมื่อสักครู่นี้นะที่ผมบอกนะในเฟกมาเรียกฝั่ง Manager ได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ เพื่อเราไปปรับแต่งดูแล้วกันนะครับ ว่าเราไปทำเรื่องของตัว LINE OA เนี่ย แล้วเราไปพ่วงอะไรได้บ้าง ไปประยุกต์ใช้อะไรบ้าง อย่างตัวอย่างที่ผมทำให้ดูนั่นก็คือ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีกิจกรรมนะครับ กิจกรรมบางอย่างที่อยากจะให้แชร์ออกไปต่อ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 กันนะครับ พอแชร์เสร็จปุ๊บก็ให้เขาอะแชร์กลับมาเข้ามาที่ในบอทของเรา เขาก็จะได้ keyword พิเศษคำนั้นออกมาโดยที่เจ้าตัวเขาอาจจะไม่รู้นะครับ หรือว่าผู้ใช้งานไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใช้ keyword อะไรในการเรียกคำนั้นหรือเรียกของเมนูนั้นออกมานะครับ ก็จะทำให้รู้สึกว่ามันมีความว้าวขึ้นมาในระดับหนึ่งเลย ก็ไปประยุกต์ใช้ดูแล้วกันนะครับ ถ้าเห็นในเทคนิคแบบนี้นะครับ แล้วรู้ว่าไปลองใช้แล้วถูกใจยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอคลิปนี้กับเทคนิคที่เรานำมาเสนอให้กันนะครับ เรายังมีเทคนิคอีกมากมายนะครับ ที่จะให้ LINE OA ของเราเนี่ยมีความแบบแข็งแกร่ง มีความที่แบบว่าเอ่ออลังการงานสร้างในเทคนิคต่างๆนะครับ อีกมากมายในช่องเรานะครับ ขอแค่ติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ วันนี้ก็น่าจะมีเนื้อหาสาระและเทคนิคประมาณนี้เลยนะครับ ถ้ายังไงอย่าเพิ่งเบื่อกันไปก่อนนะครับ วันนี้เราแค่นำเกริ่นออกมาให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวครั้งหน้า ผมจะพาทำอะไรที่มันเจ๋งกว่านี้นะครับ แต่ใน part ของวันนี้เป็นการนำเสนอเทคนิคนั่นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ